สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุภาพรสินทเกิด ได้ไปหาหมอมาตรวจได้เป็นมะเร็งเต้านม และทีนี้หมอก็นัดให้คีโมแล้วพอดีน้องสาวเจอยา UMI ก็เลยแนะนำให้ทานยา UMI ตัวนี้ครั้งแรกๆทาน UMI มาเช้าเย็นทานมาเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น จากให้คีโมมาก็ดีขึ้น แล้วก็กินเจล UMI มาเรื่อยๆ พอไปผ่าตัดมากลับมาก็ดีขึ้น ก็ยังทาน UMI อยู่เรื่อยๆ ตอนนี้ก็แผลอะไรก็ที่ผ่าตัดมาก็ดีขึ้น มันแห้งดี ก็แล้วก็กินข้าวได้ ไม่เพลียแล้วกินทุกวันทุกวัน ยา UMI ก็ทานไปห้าหกกล่อง ตอนนี้ก็สุขภาพดีขึ้นแข็งแรง ผ่าตัดมาก็ไม่เพลียไม่อะไรก็ดีขึ้น ไม่อ้วกไม่อะไรเลย ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ยา UMI ตัวนี้มากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.